นางเอกสาวเผยป่วยโรคร้ายชีวิตดิ่งจนเคยออกจากคิดอยากจะออกจากวงการ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามนะคะ กรณีที่มีข่าวเปิดเผยค่ะว่านางเอกดังชอ เลิกกับแฟนแล้วปล่อยตัวหมดสภาพ ถูกผู้คนวิจารณ์หนักว่าหุ่นเนี่ยเหมือนคนเพิ่งคลอดออกมาเพิ่งคลอดลูกออกมาจนทำให้นอยคนรอบข้างเป็นห่วงหวังว่าโรคซึมเศร้ากำเริบ มีหลายคนนั้นพุ่งเป้าไปที่ชิปปี้ซิลินค่ะ และได้รับฟังนะคะ จากปากกัน ซึ่งงานนี้ค่ะล่าสุดชิปปี้ออกรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีพิธีกรอย่าง พี เค และบูม เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ ก็เปิดเผยเรื่องการเป็นโรคซึมเศร้าและน้ำหนักขึ้นเยอะ หลังจากทานยาตามที่หมอสั่งก็มีใจความว่าจริงไหมที่ชิปปี้เนี่ยเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ใช่ค่ะ เคยเป็นช่วงหนึ่ง ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก เพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะ alert มาก happy แล้วก็มีช่วงที่หนูเลิกกับแฟนเก่า ร้องไห้หนักจนมารู้สึกเหนื่อยที่จะต้องนั่งร้องไห้ทุกวัน จนเพื่อนนั้นพาเราไปหาหมอและคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นซึมเศร้า คุยกับคุณหมอร้องไห้ไปสองชั่วโมง แล้วหมอก็ได้วินิจฉัยร้องไห้ตลอดไม่มีเหตุผล แต่ ในความคิดเองก็อยากจะทำร้าย ไม่ได้มีความคิดว่าอยากทำร้ายตัวเองนะ การไปทำการรักษาถึงสองปีพอคุณหมอให้ยามากิน เราก็มีความคิดหลายๆอย่าง เช่น ไม่อยากตื่น ไม่อยากทำงานแล้ว ไม่อยากทำงานในวงการด้วย คือจริงๆมีหลายเคสเลยนะ เพราะว่าช่วงที่ชิปเริ่มกินยา เวลาไปถ่ายละคร พอเราเริ่มปรับเคมีในสมอง เวลาที่เราเล่นละครก็ต้องมีภาพแบบนึกภาพความเศร้า เราไม่สามารถร้องได้ เพราะว่าเหมือนตัวยามันกดไม่ให้เราเศร้า แต่ก็ต้องทำไม่ได้ พอเราร้องไห้ได้ทีนึงมันก็หยุดไม่อยู่ เหมือนเราไปขุดความเศร้าขึ้นมาอีกทีนึง พอคัดแล้วก็รู้สึกว่ายังดิ่งอยู่ เราก็พยายามหยุดน้ำตา แต่ข้างในมันยังเศร้าและหดหู่ จนเรารู้สึกว่าอยู่บ้านก็เหนื่อย ออกไปทำงานก็เหนื่อย จนเราคิดว่าถ้าเราเลิกเล่นละครเนี่ยก็คงจะดีนะ มันเหนื่อยจริงๆ กับการที่ต้องมานั่งร้องไห้ อย่างตอนทานยาเองก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วกลับมาเล่นละคร ร้องไห้หนัก รู้สึกว่าครั้งนี้มันหนักกว่าเดิม มันก็รู้สึกว่าดิ่งกว่าเดิมด้วย คุณหมอเองตอนนั้นเนี่ยก็คือให้เปลี่ยนยาแล้วนะ บอกว่าห้ามหยุดยาเอง ซึ่งอาการชิปปี้เองก็หายดีเป็นปกติแล้ว แล้วก็ได้เปิดเผยความรักครั้งใหม่ที่มีฝ่ายชายเป็นกำลังใจและ take care ให้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างไรทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอต่อสู้ในทุกๆวันให้ดีที่สุดค่ะ